เป็นการตีค่าซึ่งเราเคยไปประมาณสัก ปีอะไรวะพี่อันนะ เราเขาจะหมดสัญญาในปี77เราก็ เซ็นสัญญาเขาตั้งแต่ปี47ปี47นะครับแต่ว่าเขาจะเป็นทั้งหมดหลายค่าด้วยกัน A3 รอง2แล้วก็ D2 D3 ที่ ประมูลไป นะครับ ถัดไปเป็นค่าเรือ AC ค่า AC เป็นค่าสินค้าเทออกมีค่าเดียวในท่าเรือแหลมฉบังนะครับท่าเรือเช่ามีค่าเรือ ไว้ในเรื่องของสาธารณูปโภคให้เนี่ยก็อาจจะกลายว่าเราซึ่งเป็นภาครัฐที่จะต้องดูแลในเรื่องของการเวนคืนก็อาจจะมีความผิดได้เหมือนกันแต่อีกมุมตอนนี้เราก็จะมองในเรื่องของการทำเป็นลักษณะของ CSR เพราะในวันที่ มีการร้องขอมาวันนี้ก็จะมีในเรื่องของถนนเส้นที่อยู่ติดชายหาดซึ่งผมลงไปดูมาแล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นถนนที่ค่อนข้างจะ มันชำรุดพอสมควรนะครับก็ให้ทาง กองการช่างท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยไปประมาณราคามาแล้วครับก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการที่ งบประมาณน่าจะมีแล้วนะครับก็จะไปถัวจากของเดิมที่เรามีอยู่แหละอาจจะยังไม่ได้ทำก็จะไปเอางบประมาณที่เรามีอยู่นั่นแหละเอามาจัดทำให้ตรงนี้ก็อยู่ประมาณงบประมาณอาจจะประมาณสัก ไม่ถึง2 ล้านแต่ว่าอาจจะไม่ได้ดีมากต้องเรียนว่ามันเนื่องจากว่ามันจะกลายเป็นว่าเป็นลักษณะของโครงการ CSR คือเข้ามาดูแลชุมชนอะไรทำนองนั้นไปไม่ใช่แบบ ยังไม่สามารถทำแบบถาวรได้นะครับถ้าจะทำแบบถาวรเนี่ย อาจจะต้องมีการ ศึกษาไม่ใช่ศึกษาจริงเนี่ยเราเตรียมที่จะจ้าง third party เพื่อมาสำรวจว่าใครที่เคยอยู่เดิม ใครที่อยู่ตั้งแต่สมัยนู้นเลยครับตั้งแต่สมัย เวนคืนใหม่ๆเขามีกลุ่ม ชาวบ้านบางกลุ่มที่เขา อยู่ตั้งแต่เดิมเลยครับเขาไม่ได้ยอมรับกับการเวนคืนตั้งแต่ตอนนั้นเลยไอ้เมื่อเขาอยู่เดิมเนี่ยเราอาจจะอยากให้เขาอยู่เหมือนเดิม แล้วก็พื้นที่ไหนที่เราจะพัฒนาผมว่าแนวคิดอาจจะคล้ายๆกับคลองเตยนั่นแหละครับเพื่อที่จะพัฒนาพื้นที่ให้ชุมชนสามารถมีตัวตนได้
เดี๋ยวขออนุญาตผอนิดนึงครับมาอีกท่านหนึ่งสสเบียร์ครับชวัฒน์เกษาครับแล้วก็พี่อุ๊ด
ใช่พี่อูด อ้าวพี่อูดไปไหนไปแล้วไม่รู้
ทีนี้ท่านคะแล้วถ้า
พี่อูด
ความเป็นไปได้แค่ไหนถ้าเกิดเราแก้พรบภายในของท่าเรือเองยินยอมให้ท้องถิ่นเนี่ยใช้งบของเขาเข้ามาซ่อมถนน
เอาอยู่นู่นครับอยู่นู่น
เมื่อ
ตรงนั้นเยอะนะคะไม่ใช่แค่2 ล้านที่ท่านบอกไม่ใช่เลยค่ะ
จริงๆเมื่อกี้ผอ.บอกแล้วว่าใช้งบของการท่าได้ใช่ไหมครับ
เยอะนะคะ ค่ะ แต่กลัวแบบเมื่อไหร่ล่ะหมดระยะเวลา time frame
นี่ไงครับที่เราไปตั้งให้แล้วครับ
อะไรแต่ก็พูดไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้ทำ
คืออย่างนี้ครับผอ.ผมขอนำเรียนนิดนึงก็คือตามเสียงที่ผมได้ไปฟังมาจากประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.บอกว่าบางส่วนเขาไม่ยอมรับเรื่องการเวนคืน
ครับ ใช่
แล้วก็บางส่วนเนี่ยไม่ได้รับเงินชดเชยตั้งแต่ตอนปี21เพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ถ้าเราบอกว่าภาพปลายทางเราอยากทำเป็นพื้นที่สันทนาการ
ครับ
เราจะปรับเป็นพื้นที่เช่าเองเนี่ยในมุมหนึ่งสำหรับผมนะฮะจากเสียงที่ได้ฟังมาเนี่ยในเมื่อชาวบ้านตั้งแต่ตอนแรก เขายังไม่ได้รับเงินชดเชยที่ดินของเขาที่โดนเวนคืนไปเนี่ยเราจะให้เขามาเช่าอีกเนี่ยบางทีมันก็อาจจะยังดูตกแบบมันดูไม่เป็นธรรมกับประชาชนเหมือนกัน ครับทีนี้ก็เลยอยากจะสอบถามคือผมเองก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าตกลงตั้งแต่ปี 21 จ่ายไปหมดแล้วทุกแปลงหรือยังมีบางแปลงยังตกหล่นยังไม่ได้จ่าย
อย่างนี้ครับจริงๆเนี่ยหมดทุกแปลง
อนุญาต
เดี๋ยวให้พี่เอ
ก็ จะมีสองส่วนส่วนที่เป็นประมงนะครับเราก็มีพื้นที่ให้ส่วนไม่ทำประมงเราก็มีพื้นที่ทางฝั่งบนคือฝั่งหนองค้าเนี่ยให้นะครับอันนั้นคือจบไปแล้วแต่ส่วนคนที่ไม่สามารถที่จะรับเนี่ยด้วยตัวเงินหรืออะไรเนี่ยตามนั้นนะครับ
ย้ายไป
ในกระบวนการของกฎหมายมันก็ต้องไปวางเงินธนาคารออมสิน
ไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินให้ตั้งแต่ต้นเลย
นะครับ แล้วระยะเวลาวันนี้มันก็เกิน10 ปีมาแล้วก็พูดง่ายๆว่ากระบวนการของการเวนคืน
ก็คือเขาหมดสิทธิ์ที่จะได้รับ
จบสิ้นลงแล้วใช่
ก็คือในวันอย่างที่ท่านผู้ช่วยบอกนะครับมันมีกระบวนคือเราทำตามพรบเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระบวนการที่เราจะต้องไปเหมือนกับไป ฝาก เปิดบัญชีธนาคารออมสินให้ในแต่ละรายชื่อเลยนะครับแล้วก็จะฝากเงินที่เราเหมือนกับเราเวนคืนในวันนั้นมีการ คำนวณราคาอะไรเรียบร้อยก็ใส่เงินเนี่ยไปในบัญชี
แต่ยังมีประชาชนที่เขาไม่เคยไปเบิกเขาไม่ยอม
มีครับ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 
ก็มีใช่ไหม
มีบางส่วน
มีครับแต่ ใช่ใช่
มีรายชื่อหมด
แต่ว่าเราทำตาม กฎหมายครบถ้วน
งั้นเดี๋ยวประเด็นเรื่องที่ดินเดี๋ยวอัปเดตพี่วุฒินิดนึงเมื่อกี้ขอบคุณท่านผอ.เมื่อเช้าผอ.บอกว่าลงไปสำรวจมาแล้วแล้วก็คิดว่าน่าจะมีงบ2 ล้านเตรียมที่จะปรับปรุงชายหาดที่เข้าไปที่ชุมชนนะครับแต่ว่าระยะเวลาดำเนินการประมาณเมื่อไหร่
ตอนนี้น่าจะ detail รายละเอียดของตัวถนนนะครับน่าจะเสร็จแล้ว
น่าจะเสร็จ
ก็เหลืออยู่ที่ของงบแล้วก็มาทำการทำไม่นาน
ครับ
การทำไม่นานแต่ว่าวิธีการนะครับอาจจะนานเนื่องจากว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ถนนเส้นไหนก็แล้วแต่เวลาที่เราจะซ่อมทำหรืออะไรก็แล้วแต่ครับยังไงก็ต้องเดินตามพรบจัดซื้อจัดจ้าง พอเดินตามพรบจัดซื้อจัดจ้างครับ มูลค่าที่มันเกินประมาณสัก2 ล้านประมาณ2 ล้านเนี่ยยังไงต้องเข้าสู่กระบวนการ e-bidding ครับ
ผมว่าตีไม่เกินตีหนึ่ง
ไม่น่าถึงนะครับ
ไม่น่าถึงเนาะเร็วกว่านั้นเร็วกว่านั้นนะครับเร็วกว่านั้น
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ส่วนระยะยาวว่าเรื่องกระบวนการชดเชยเยียวยายังไงที่การท่าเขามีนโยบายจะปรับเป็นพื้นที่สันทนาการหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมว่าเราเอามีเวทีกลางเข้ากรรมาธิการจะได้คุยกันได้ยาวๆแต่เบื้องต้นเฉพาะตัวถนนเนี่ยก็ขอบคุณผอ.
ได้ไหมมันคืออย่างนี้
อันนี้ผมดูให้แล้ว
มากๆขอบคุณมากครับ
เรา
งั้นเดี๋ยวเราคุยเรื่อง
ได้ครับได้ครับ
ท่าเรือ
ไปจ่ายตาม
ก็ หลักๆก็คือ เฟสหนึ่งอันนี้คือท่าเรือแหลมฉบังในระยะที่หนึ่ง
พอไม่พอ
นะครับมี
ที่จะอยู่
ท่าที่ให้บริการอยู่ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฝั่งขวาเนี่ยนะครับเราเรียกว่าฝั่งท่าเรือ
การตลาด
เทียบกันนี่ ฝั่งขวานี่คือ A นะครับความลึกในนี้ครับ basin เนี้ยจะความลึก 24 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลางก็จะประกอบไปด้วย A1 A2 A3 A4 A5 A1 เนี่ยจะเป็นท่าเรือโดยสารนะครับที่เห็นหลังคาแดงๆนะครับจะเป็นท่าเรือโดยสารนะครับก็สามารถที่จะรับเรือโดยสารได้ แล้วก็สามารถที่จะรับเรือโรโรได้นะครับเรือโรโรก็คือเรือที่เป็นเรือ รถที่เป็น roll on roll off นะครับก็สามารถรับได้สองอย่างด้วยกันทั้งเรือโดยสารเรือที่เป็น passenger กับเรือที่เป็นโรโรนะครับ ท่าที่สองก็จะเป็น A2 นะครับ A2 เนี่ยน่าจะหมดสัญญาในปี
คิวมาแล้วมันได้
11ใกล้หมดสัญญาแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่
ระหว่างการที่เรา
ท่าเรือนะนำร่องนำร่องว่างไม่ว่าง
อยู่ในระหว่างการที่เราดำเนินการตามพรบ ร่วมลงทุน